อ่าเรามาถึงห้องพักกันแล้วนะครับ เราก็เอาตัว CPAP ออกมานะครับ CPAP ของเราก็จะเป็นไซส์แค่นี้เอง ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี่ หกแปดศูนย์ นะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ น่าใช้ แล้วก็ตัวถาดจะเห็นว่าค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็จะมีตัว ท่อนะครับ ท่อตัวนี้จะเป็นท่อทำความร้อนนะครับ ท่อทำความร้อนก็จะมีตัวหัวตัวนี้ นะครับ ทำความร้อนได้ แล้วก็หน้ากากที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นตัว พี สามสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นใส่อากาศที่หัวเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู ตัว ยู เอล ตัวเนี้ย หกแปดศูนย์ มันจะมีตัววัดออกซิเจนด้วยนะครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์อยู่หลายตัวอยู่ แล้วก็จะมีตัว สายไฟนะครับ เอามาให้ก็คือใช้งานค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็ให้กระเป๋ามาเล็กนิดเดียวนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นพลาสติกที่ดูดี แล้วก็ตัวท่อจะเป็นแบบ slim เนาะ ท่อตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว อ่า จะเป็นแบบอ่า heat tube นะครับ ก็จะมีตัว ตัวฮีเตอร์นะครับของมัน แล้วก็จะเป็นแบบ slim อ่าดูที่ใส่นะครับ ตัวนี้ใส่น้ำก็ค่อนข้างจะเล็กลงนะ ผมมองว่ามันแบนลงนะครับ แล้วก็กว้างขึ้น ตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวแถบที่ทำความร้อนค่อนข้างใหญ่กว่าเดิมนะ น่าจะทำความชื้นได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ตัว เอส ดี card นะครับ เก็บข้อมูลของเราที่เรานอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ออกซิเจน จะเป็นสายตรงนี้นะครับ ใส่ที่วัดออกซิเจนได้ อ่ะ มาดูตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัวหน้าจอสัมผัส จะเห็นว่าหน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัส ก็จะดู อ่า history ที่เรานอนได้นะครับ แล้วก็จะเป็นมี setting ต่างๆนะครับ มาดูที่ตัว Mask บ้าง ตัวนี้ยี่ห้อ Yuwell นะครับ แต่ว่า Mask ที่ผมใช้เนี่ยเป็นยี่ห้อ ResMed นะ จะเป็นตัว พี สามสิบ นะครับ จะเป็น ResMed อ่ะ เราดูกัน ตัว Mask ตัวนี้เนี่ย ตัวส่วนตัวนะ ผมชอบมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่ด้วย แล้วก็มันจะมีดีไซน์ตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนกับนักดำน้ำนะครับ จะโชว์ให้ดูอีกทีนึง ตัวนี้จะเป็นซิลิโคนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถถอดออกมาล้างได้นะครับ จะเป็นตัวหน้ากากแบบนี้ ถอดออกมาล้างได้นะครับ ตัวนี้ล้างได้แล้วก็มันจะมีไซส์นะครับ มันจะมี M S M L อยู่ในกล่องเลยนะครับ จะเป็นตัว พี สามสิบ ตัวนี้ พี สามสิบ นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ อ่ะ ลองใส่ดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ หน้ากากมันจะประมาณนี้ครับ แล้วเนี่ยดีไซน์มันจะเป็นดีไซน์ที่เหมือนกับว่ามันใช้อยู่ข้างบนนะครับ ตัวเนี้ยแทนที่ว่าเราจะต้องมาแบบลำบากใส่ตรงที่นี้มันจะต่อข้างบนเลยครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเนี่ยเวลาเรานอนเนี่ยครับเวลาเราพลิกตัวมันจะไม่มีอะไรมารบกวนตรงนี้ สมมติเรานอนนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราพลิกตัวซ้ายขวาก็จะสบายนะครับ แล้วก็ถ้าจะบอกเลยตัวนี้ก็ที่ผมใช้มาเนี่ยเสียงค่อนข้างเบาแล้วก็นิ่งนะครับ โอเคเลย โอเค ขอให้ฝันดีทุกคนครับ